ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปท่านว่าตาม รัตนตเยปมาเทนา ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมัทเมพันเต รัตนตเยปมาเทนา ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมัทเมพันเต รัตนตเยปมาเทนา ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมัทเมพันเต ถ้าความประมาทพลาดพลั้งอันใด ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ ในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม และในพระสงฆ์ ขอได้โปรดอโหสิกรรม ในความประมาทพลาดพลั้งทั้งหลายเหล่านั้น แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด อีกวาระหนึ่งครับ สาธุ
อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมะตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมะตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมะตุโนพันเต ถ้าความประมาทพลาดพลั้งอันใด ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ ในพระอาจารย์ ขอให้โปรดอโหสิกรรม ในความประมาทพลาดพลั้งทั้งหลายเหล่านั้น แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด เชิญตัวแทนนักศึกษา วาง พานธูปเทียนดอกไม้ครับ ทุกท่านสาธุพร้อมกัน สาธุ อีกหนึ่งวาระครับ สาธุ
วาจายะ
วาจายะ
วเจตสาวา
วเจตสาวา
สหธัมมิเก
สหธัมมิเก
อุกัมมัง
อุกัมมัง
ปะกตัง
ปะกตัง
มะยายัง
มะยายัง
สหธัมมิโก
สหธัมมิโก
ปฏิคันหตุ
ปฏิคันหตุ
อัจจยันตัง
อัจจยันตัง
กาลันตะเล
กาลันตะเล
สังวริตุง
สังวริตุง
วะสหธัมมิเก
สหธัมมิเก
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
เป็นกรรมน่าติเตียนอันใด
เป็นกรรมน่าติเตียนอันใด
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว
ที่ได้กระทำแล้ว
ในเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม
ในเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม
ขอเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม
ขอเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ในโทษล่วงเกินอันนั้น
ในโทษล่วงเกินอันนั้น
เพื่อการสำรวมระวัง
เพื่อการสำรวมระวัง
ในเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม
ในเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม
ในครั้งต่อไป
ในครั้งต่อไป
ถ้าความผิดพลาดอันใด
ถ้าความผิดพลาดอันใด
ที่ได้ก ทำไปแล้ว
ที่ได้กระทำไปแล้ว
ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
อโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะครับ
อโหสิกรรมค่ะ อ้าวเดินไปอโหสิกรรมทุกคนได้ค่ะ พี่เลี้ยงอาจารย์ได้ทุกคนนะคะ อโหสิกรรมพี่เลี้ยงครูอาจารย์ก็ได้ค่ะ
ขอกราบขอบคุณนะคะ ท่านอาจารย์ดารุณีปรีดาวิภาคเป็นอย่างสูงค่ะ ในช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงได้ค่ะ
อันนี้จะเหลือพี่เลี้ยงด้วยนะคะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะสักครู่ค่ะอย่าเพิ่งค่ะสักครู่
เอาดูกันเลยครบไหม โอเคครบไหม
สักครู่นะคะสักครู่นะคะสักครู่ค่ะ
ครบปะ
ได้เลยค่ะ ด้านหลังจัดพื้นที่ของตัวเองให้สวยงามนะคะใครจะอยู่ตรงไหน เซตข้างหลังจัดตัวเองใหม่ค่ะ จัดตัวเองใหม่ถ่ายรูปให้สวยเลย
เออขอให้ทำงานเพื่อพระอาจารย์หลวงพ่อต่อไปนะทำงานเพื่อพระศาสนานะ ให้ได้เจอสิ่งที่ดี ต่อไปนะพบแต่สิ่งที่ดี ต่อไปเราจะเจอ เออขอบคุณมากที่เลี้ยงทำหน้าที่ ได้นะ ไม่ต้องเปล่า คือวันนี้เรา แล้วก็ เรื่องที่ได้เนี่ยเราลองคิดตกด้วยนะ เออได้ความรู้ ได้การปฏิบัติแล้วทุกคนก็เกิดสติ เออผมดีใจมากเลย แต่นี่ข้อสำคัญตอนนี้เป็นภาระหนักนะเรา ต้องพยายามภาวนานะพยายามพยายามเราไม่ท้อแหละมันก็ยากอยู่แหละนะแต่เราพยายามไปเรื่อยๆพยายามให้เขาได้เหมือนเรา เราทุกคนดีขึ้นนะ ก็ขอให้ชีวิตนะชีวิตมีมีความสุข พบแต่สิ่งดีๆทุกคนก็จะพบว่าเออเราพบสิ่งดีๆนะเออเกี่ยว
ทิชชู่ต้องเข้านะ
หายโรคภัยไข้เจ็บนะ
อย่าอย่าสับสนชีวิต เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ซ้ายหรือขวาจะได้ไปทางเดียวกัน
ซ้ายทั้งขวาเลย
สังชายเรื่องป่ะ เอามาจับ
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพ วิญญูหีติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกท่านเลยนะครับ สาธุนะครับ แล้วศิษย์ของหลวงพ่อวิ
ตักเลยตักตามสบายเลยเอาเลย ขนมมีสามอย่างเลือกกินตามสบาย นะ อันนี้หวานเย็น หวาน ก็บัญชีอร่อยหวาน
อ่าพี่พาคะวางคนหน่อยค่ะ โอ้ นี่ค่ะ โอเคค่ะ